สวัสดีครับ วันนี้ผมมายกลอบปูดำนะครับ วันนี้น้ำ สิบเอ็ด ค่ำเป็น อี พี ที่ หกสิบเก้า ผมวางไว้ทั้งหมด เจ็ดสิบ ลูก ไม่รู้ซ้ำเพื่อนบ้างหรือเปล่า เมื่อวานตอนมาวางมีแต่รอยหักกิ่งไม้ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวันนี้ผมจะได้กี่ตัวกี่กิโล ลูกที่หนึ่งของวันนี้เลย ลูกเลขผ่านครับ ในตัวใหญ่ ที่สองได้หนึ่งตัว ตัวเล็กหนึ่งตัว ได้สองตัวได้ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง แล้วก็ตัวเล็ก จุดนี้ปูดีนะครับ ได้สามตัว หนึ่งตัวตัวเล็ก ร่องนี้ข้างในวางได้ประมาณเกือบสิบลูกนะครับ ได้สองตัว หนึ่งตัว ได้หนึ่งตัว ได้หนึ่งตัว ตัวสองขีดกว่าๆตัวเล็กหนึ่งตัว ตัวเล็กหนึ่งตัว ได้ตัวสวยหนึ่งตัว ลูกที่หนึ่งมีตัว ได้ปูสองขีด ได้ตัวจิ๋ว ตัวเล็กสองตัว ได้ตัวใหญ่ ได้ตัวเล็กหนึ่งตัว ได้ตัวสวยหนึ่งตัว ตัวสวยหนึ่งตัว ปูเล็กหนึ่งตัว หนึ่งตัว หนึ่งตัวปูเมียตัวสวย นี่คือหมายสุดท้ายของวันนี้นะครับวางไว้ยี่สิบกว่าลูก รอบอยู่ข้างหน้าสองลูก สองลูกได้สองตัว ตัวเล็ก ได้หนึ่งตัวปูสามขีดนะครับ ได้ตัวใหญ่หนึ่งตัว ตัวเล็กหนึ่งตัว ได้ตัวสวยหนึ่งตัว จุดนี้ได้ตัวใหญ่บ่อย ตัวใหญ่อีกแล้วครับ ปูดีจริงครับจุดนี้ ตัวเล็กหนึ่งตัว ตัวเล็กหนึ่งตัว หนึ่งตัวไซส์สองขีดกว่าๆ สองตัว ได้ตัวใหญ่หนึ่งตัว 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 น่าจะประมาณครึ่งกิโลนะครับตัวนี้ โอเคครับ ตอนนี้ก็เสร็จภารกิจยกลอบแล้วนะครับ วันนี้ก็ได้เยอะกว่าเมื่อวานนะครับ ก็ถือว่าได้บ้างนะครับ แต่ไม่มากนะครับ ได้ตัวสวยๆหลายตัวอยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูอีกทีตอนที่ผมมัดปูเสร็จนะครับ ว่าได้เป็นไซส์อะไรบ้าง แล้วก็น้ำหนักรวมกี่กิโล วันนี้ได้สี่สิบสองตัวนะครับ เดี๋ยวมาแยกไซส์นะครับว่ามีไซส์อะไรบ้าง ปูเล็กครับ ปูไข่ได้สี่ตัว สี่ตัวแปดขีด นี่คือปูไซส์สองขีด ปูใหญ่ได้สิบห้าตัวนะครับเน้นๆเลยเดี๋ยวมาดูน้ำหนักรวมนะครับ วันนี้ได้สิบโลกว่าครับ